สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถสวัสดีวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ก็จัดส่งลูกค้านะครับเป็นคุณวีรพันธ์นะครับ อยู่ที่บ้านกะสังตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นติดผานพวนคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับในส่วนตัวนี้อุปกรณ์ไม่ได้ติดกับตัวรถก็สามารถติดตั้งคาดได้นะครับนี่มีคุณพ่อมายืนคุมงานเลยนะครับตัวนี้ก็จัดให้เจ้าของรถ อ่าอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพมหานครจะกลับมาบ้านช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วน่าจะเดินทางคืนนี้นะครับตอนแรกลูกค้าจะไปรับเองนะครับพอดีผมจะไปส่ง ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนู้นอยู่บนรถนะครับติดโรตารี่ ทางผ่านนะครับมาทางเดียวกันนะครับผมก็เลยกับช่างเนี่ยก็เลยเอาติดรถมาด้วยนะครับตัวนี้ก็มาติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูการติดตั้งคร่าวๆครับสเปคคาด ตรงกับตัวผานเลยนะครับผาน ดี เอช นี่ สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับสองสี่หมายความว่าใบยี่สิบสี่นิ้ว หก เอฟ ก็คือหกใบครับหกจานเนาะ อ่าตัวนี้ก็ใบยี่สิบสี่นิ้วการติดตั้งก็ง่ายๆเลยครับ อ่าการติดตั้งอันดับแรกนะครับที่ผมส่งคาดไปก็จะพับไปแบบนี้ครับนี่อย่าเพิ่งยืดคาดออกนะครับให้เราพับคาดแบบนี้แล้วขึ้นวางบนผานไถได้เลยนะครับโดยวางตำแหน่ง center แรกนะครับให้ดูตรงนี้ครับนี่ ให้อยู่ระหว่างตรงนี้ครับโดยขยับตรงนี้ครับนี่ขยับเหล็กขาแซะดินออกจากหน้าผานออกนิดหน่อยนะครับเพื่ออะไรเพราะอะไรเพราะว่ามันจะติดขานิดหน่อยเนาะเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กหน้าสามนะครับผมอยากจะให้เหล็กตัวนี้แข็งแรงที่สุดนะครับผมก็เลยใช้เหล็กค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับมันก็จะได้ขยับตัวนี้ออกนิดหน่อยครับนี่ ขาแซะออกนิดหน่อยเพื่อจะให้มันหลบตัวขาคาดเนี่ยครับนี่ ตัวนี้ก็ขันน็อกได้เลยนะครับในส่วนด้านล่างของเหล็กผมก็เสริมให้นะครับเป็นเหล็กสองชั้นตำแหน่งที่โค้งเห็นไหมครับผมก็เสริมให้ด้านข้างก็จะปิดให้แบบนี้ด้านบนก็จะปิดยาวลงมาหาตัวบูทที่มันใหญ่ครับนี่ นะครับผมจะไม่ได้ลดขนาดของเหล็กลงนะก็คือใช้เหล็กหน้าเท่ากันเลยนะครับเพื่อจะให้มันแข็งแรงนะครับถามว่าทำไมเวลาผมส่งไปต้องพับคาดไปก่อนแล้วก็ยกขึ้นวางเลยเพราะว่าตัวบูทของเราเนี่ยครับตัวประคองบูทเนี่ยมันใหญ่ครับถ้าเรายืดคาดออกแล้วตัวประคองบูทเวลาเราไปติดตั้งมันอาจจะองศามันอาจจะเพี้ยนนะครับคราวนี้ดึงคาดขึ้นลงมันอาจจะฝืดนะครับก็ให้ลูกค้าพับคาดแบบนี้แล้วก็ติดได้เลยนะครับการติดตั้งก็มีประกับล็อกตัวนี้ครับนี่ด้านล่างร้อยน็อตขึ้นมาหาด้านบน ขันน็อตตัวแรกก่อนครับแล้วก็พอแน่นก็ขันน็อตตัวที่สองซ้ำลงไปเพื่อจะให้ไม่ให้มันคลายตัวนะครับ ก็แค่นี้ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็นะครับลูกค้าที่จะดูการติดตั้งละเอียดกว่านี้ก็เข้าไปดูในช่องที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับอู่ช่างเอ็มตัวนี้ติดผานติดผานกับติดโรตารี่ติดตั้งด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่าแนวยึดมันคนละแบบกันนะครับก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งติดโรตารี่ผมจะไปถ่ายคลิปให้ดูว่าติดตั้งยากง่ายแค่ไหนครับผม